สวัสดีค่ะพบกับช่องสมปอง JO2 อีกรอบค่ะ ตอนนี้ลาว่าขายตั๋วแล้วค่ะ ไอ้ยาคือเก่าพี่น้อง
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มา เอาวันเลยผมได้ว่าเลย ไอ้บอกนี่ คนนี้แหละ มา คือยัง ร้อนไหนนี่แหละ
ฮ้อนบ่มีลม อายะเหมือนเดิม นี่คือ หน้าจำหน่ายตั๋ว
ถ่ายแต่รูปแล้วบ่ซื้อบัตรได้กลับบ้าน
<laughs> ใช่ค่ะ
ถ่ายรูปแล้วสิกลับ อ่ะไปไหนละเอาไป เอาเข้าไป
อายะเหมือนเดิม
อ้าวตอนนี้ก็ว่าละ
ตัวอะไรเลยครับ
อันนี้ ทอน60นะคะใช่ไหมใช่ไหม
เรียกตังค์เลย เขาเรียกตังค์เลยค่ะ
จะมาซื้อบัตรเหรอพี่โก้มาเลย
ตังทอนด้วยพี่ ตังหล่นอีกโอ้ยเนาะ อะไรของเขาอ่ะ
คนเยอะไหมคะ อุ๋งอิ๋งเอาคุณครูขึ้นเวทีด้วยนะคะ เธอเรียกเวลาเธอขึ้นเวทีเธอก็เรียกหาคุณครูด้วยนะ ไหนๆก็ไหนๆเอาไม่ได้ ไม่เอา จะเอาไปไหน
กำลังเข้ามากันเยอะ
มาดูน้องอุ๋งอิ๋งคนไหนน้องอุ๋งอิ๋งคนไหนคนนี้ไหม
หาพี่ไหนไปหาพี่ไหนเร็ว เขินเขิน
กินด้วยได้ไหมเนี่ย
แล้วว่าถ่ายไม่หวัดไม่หวัดอยากมีตังค์ไม่มีตังค์เที่ยวงาน มีตังค์เที่ยวงานเซมเขาก็มีนี่
ในคลิปนี้ไว้แค่นี้กันนะคะ พบกันคลิปหน้าหน้าเวทีนะคะ ถ้ามีโอกาส สวัสดีค่ะ